เยื่องไปหมอเบิ่งสักหน่อยบ่ บ่เข็งบ่ขังไปก็เลยมากระปะ มากระเท่าสักหน่อยบ่เข็งบ่ขัง
อีกกันบ้านอยู่
โอ้ย ลูกหลานก็บ่เห็นหน้าเห็นตา โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เข็งขังก็มาแล้ว โอ้ย ตายายเอ้ย มีธุระไงนะ โอ้ย บักเข็งก็มาแล้ว ไปอยู่ห่างไกลก็เลยนะ บักขังก็ ตะหมาสับขบมันน่ะ มันไล่ตะหมาหัว หัว หัว เข็งนี่ขับรถชนกำแพงอะ ซบบิดซบเบี้ยวมานะเฒ่า โอ้ ซบบิดซบเบี้ยวมา แข้วหักยะ แข้วหักแล้ว มันขึ้นแต่เหลี่ยมเดียว ก็อยู่เหลี่ยมเดียวคือเก่า แข้วน้ำนมไม่ขึ้น โอ้ย ไอ้เจ้าไปถามไอ้แจ๋วสักหน่อย ฮะ ไปนำยายแจ๋ว น้ำมาไง เอาไปเยื่องไปหมอเบิ่ง ว่าอีแก้วหน้าม้ามันตายวะ โอ้ย อีแก้วหน้าม้า บ่ต้องไปห่วงมันเนาะยาย เข็งขังจิเลี้ยงเอง เออเฮ้อ ไอ้ห่านี่ เจ้าบ่ไหล ขี้จ้าน เลือๆ ลานๆ อีกินแต่ขนมมึงเนี่ย กินขนมมะ
หมด
มันเนี่ยกินกาแฟหัวยะตา ฮะ กินกาแฟมาเนี่ย ใครมาเลย โอ้ย เสียภาษีกว่า เสียภาษีจะมาเอาเจ้าหัวกำเลยนะ รวยเลยนะ โอ้ย มันก็เป็นคนมีกระตังเลยหลานเอ้ย กำเนี่ย ได้กระตังไปโรงเรียนแล้วก็น้อยแล้วอะ ไปโรงเรียน ไปเรียนอยู่ไกลพี่น่ะ พรหมานุสรณ์กว่า ฮะ เรียนพรหมานุสรณ์ ไปรถทางกันเนี่ยประจำตังฮะ เอามอเตอร์ไซค์ไปนะ มอเตอร์ไซค์ไป ไปกันไหนฮะ บอกขับขี่มามีนะ มาต้องยานละ ตำรวจมาจับเด็กน้อย ฮะ ตำรวจมาจับเด็กน้อย เด็กน้อยห่างนี่ ไปเอาเสื้อมาเงิน เสื้อไทยก็มาเนี่ย ซื้อมาก็เท่า ไปส่งดำน้ำเสานะ รอหมอทุน หมอทุนก็มาเป่าแกนนั่นแต่ นั่นแต่ เจ็ดฟอนทั้งหน่อย โอ้ย หมอทุนก็ไป หมอเจียงเลนะ หมอเด่นมา มึงหัว ฮู้จักว่า มาเป่าแกน หมออ๋อ ก็เมาใส่ เอ็ดเฮ็ด มาประทาน หมอแกน หมอแกนอ๋อ 3 เดือนน่ะ บ่ต้องไปเอาแกนก็ได้ มันบ่มีผว่าง มันเป็นหัง แล้วไปนอนแต่เจ๊า ไปนอนแต่เจ๊าไง ไปเอ็ดการบ้านมานะกินเนี่ย เราไปอยู่ห่างกันเยอะ ไปเอ็ดการบ้านนะ เมาอินเตะบอลกันก็ โอ้ย บ่ได้เรื่องได้ราว เป็นน้ำอีแจ๋วมาก่อนไป เอิ้นป้าแจ๋วมาก่อน
ไปเยืองนะ
ขัง เข็งไปเอิ้นป้าแจ๋วมาก่อน เข็งขังไป เข็งไปเองก็เป็นไอ้เหนือนะ เอิ้นป้าแจ๋วมา คานจะ โอ้ยป้าแจ๋วโอ้ยป้าแจ๋ว มาปีก่อนนี้ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋ว โอ้ยวุ่นวายก็เจ็บวุ่นวายโอ้ยมีอย่างไรบักเข็งบักขาง เฒ่าอย่าไปเยื่องไปหังบุไปเยื่องทางไม่ได้อีเอ่ยแก้วหนามาบ่มาเขินมายาว มันตายหรอกป้าแจ๋วก็ต้องไปเยื่องแล้วมันตายแล้ว มันไปตายก็เลยสิบ่มาวัดมาวาผมมาหลายไปได้จะเอาดนตรีจะเอาพิพัฒน์ เฉลาน้อยมากล่อมกังแกงก้องแกงจังหน่อยนะ มันมาหวังก็เฉลาน้อยมันไปวัดหนองเหลานะปุ้ยนะฮะ เฉลาน้อยไปตีวัดหนองเหลามีงานศพศพเผาศพปุ้ยอะเฉลาน้อย กึ่งแกงกึ่งแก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 ง แต่มึงไปแล้วนะ ไปก็ไปลองเพลงอ่ะ นั่นน่ะ ไก่กาไก่กานั่นน่ะโอ้ยไม่เอาหรอกบักเข็งบักขัง ไปลองเพลงไก่กาไปเลยฮะ เสาหัวเข็งขางอยู่ก็น้องนวลไปเลยนะ แฟนคลับก็นางเบืองหลาอยู่ก็น้องนวลน้องกิ๊กไปเลยนะ
ป่วยกระเจ้าก็มี
มึงทำไมหูเลยหูก็ไปอินก็เราเข็งขังไปก็สักกระเบิงอยู่หันนะเสาหูเม็ดเลยจะจ้างหมอ เน่าเนาะเอ่ยวันสักกระเบิงอยู่เลยกันเนี่ย เอ่ยวันน่ะโอ้เอ่ยวันจะจ้าง ไปคุยกับเขาสักหน่อยนึง ไปเชื่อกันเนี่ยว่าลองไปเยี่ยงไปหมอเพิ่งไปบางเข็มก็แม่หมดล้อสักหน่อยก็ไป แม่หมด ย้ายล้อบางเข็มมันนอนหรอวะมันก็นอนอยู่ก็มัน4 ทุ่ม 3จะเข่า3 ทุ่มกว่าแล้วนะ จะไปทานหาเจอน่ะปุ้นจ้าปุ้น โอ้ก็ปุ้นจ้าไปก็แต่ไปทางหาเล็กน้อยไปน้ำโอ้ยบ่ไปเปลืองเข่าเปลืองน้ำเปลืองปูนก็แล้วเล็กน้อยสองคนเนี่ยมันทะลึ่ง ขังไปทะลึ่ง ป้าแจ๋วก็ว่าขังทะลึ่งอีตีเขาก็เล็บหลุดสายซะจ้ะ ก็เล็บหลุดสายเนี่ยมึงแต่งลวงก็เล็บกูประจำนะ ก็ขังยาวได้กระตังไปกินขนมนะป้าแจ๋ว มึงก็บอกว่าเอาต่อนี้ป้าแจ๋วจะหา หาก็หา20 บาท มันมาปอกก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง40เลย30เลยป้าแจ๋ว แล้วเข่งเลยนะเข่งมาเอาแล้วแต่ป้าแจ๋วจะหา เข่งจะเอาการ คุณนาย เอาคุณนายสิริ <coughs> วัดรัชยาแหน่งน้อยดีกว่าหาอีเดีย โอ้ถ้าหามาแล้วก็มันจะไปรบกวนสลายก็หลานเอ้ย แล้วก็มีกินมีชายเลย มีกินมีชายก็มันเหลือกินเหลือชายแล้วนะ ทำบุญทำทานเจนไม่เจนวัดผมมาหลายเนี่ยวัดสเกอร์ละวุ้ยนะมาเป็นทางก็เป็นทางหลานอ้าวก็ให้คุยไปหาคุณเจ้าไปหาแม่มดมาย้ายล้อบางเกมเรียกว่าเป็นบุญกุศลไปศึกษามันก็ ถ้าหอเยื่องมันไหวก็ยังไม่ให้ตายถ้าหอเยื่องมันมาหนึ่งแล้วก็ มันไปแล้วหรอก มันมีสองอย่างก็ แม่มดสักว่า สักก็เยื่องเบิงหมอเบิง โอ้ย นึกว่าเป็นบุญกุศล จอยป่าทั้งนั้นนะแจ๋วเอ้ย มึงไม่ต้องให้แล้วยายเฒ่า แก้วหมาที่มึงน่ะ หมาก็บ่อยากแก้ว น้ำก็บ่อยากกินหรอกก็ นอนบ่หลับ กินบ่อิ่ม นอนกลางเว็นก็บ่หลับ กลางคืนก็บ่หลับ จะตายสะปูก็บุ้ย โอ้ มึงอย่าเพิ่งคิดสั้นเขายายเฒ่า เยอะเอ็ดเจ้าดีๆ ไปก่อน มึงอีตายสะกู ตายสะกู กูหาเหมาเลย ฮะ มึงตายซะกูหาเหมาเลย มึงไปหาเขาเลยจุมือน่ะ ตามน้องดูนี่หรอก ไปหาอะไรสักแม่แล้วก็บุ แม่เราวางๆ ไว้นะ หาน้องดูก็ได้ ไปเอาบ้านบ่อก็ได้นะ มึงแน่ใจอ่ะป้าเฒ่า ก็ขอหาอะไรก็แล้วไหม กูไม่ยอมหรอก นอนอยู่คนเดียวมันก็เดียวดายนะ มึงไปหาใครแล้วนะ ไปหาป้าจ๋าเย็น จ๋าเย็นจอยสักหน่อยก็หาอะไรแล้ว คงได้สักแม่ ไป มึงเอา มึงหาบเอา เอาข้าวสารไปก็แล้วกัน ก็ต้องหากูกันนะเนอะยายเฒ่า ตัดสินใจไม่เสียเวลา พาเข่งคางหลานย่า ไม่ใช่ยาย เดินทางไปหาแม่มดรอ ต้องพิมพ์มาเสียเวลา ของตายาย เป็นห่วงหลานเจ้า